สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสูบปลานะครับ ปลาที่เราเลี้ยงไว้เป็นบ่อปลาดุก 400 ตัว 3 เดือนนะครับ ครบ 3 เดือนเราจะมาดูว่าปลาจะโตขนาดไหน ขนาดบ่อประมาณ4คูณ4นะครับ ความลึกอยู่ที่ 70ถึง80 เซน โดยใช้เจ้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นแผงขนาด 50 วัตต์นะครับ ตัวสูบก็จะเป็นตัวเล็กๆ เดี๋ยวมาดูว่าอัตราการไหลของน้ำแรงขนาดไหนนะ นี่นะครับ อัตราการไหลแรงเหมือนกันนะครับ สามารถนำไปรดผักได้ แรงมากครับ เราก็จะเปิดทิ้งไปให้มันไหล ให้ไปต้นกล้วยไปอะไรเลย <coughs> นี่ครับ รดผักไปด้วย ไหลแรงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เวลา 10นาฬิกา20นาทีนะครับ กับเจ้าตัวสูบมาดูตัวนี้นะฮะ ดูโซลาร์เซลล์ นี่ครับ เครื่องเล็กๆนะฮะ ตัวนี้ 12 โวลต์นะครับ DC ความแรงของน้ำเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันจะไหลลงบ่อขึ้น แรงเหมือนกันนะครับ อาศัยพลังงานแสงแดด และทำออกซิเจนไปในตัว ตอนที่เราเลี้ยงปลาเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละทำออกซิเจนดูดพ่นน้ำไปนะฮะ ใช้มาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ มันยังคงทนอยู่เหมือนกัน ถือว่าคุ้มมากฮะ กับใช้พลังงานแสงแดด เพราะว่าเจ้าตัวโซลาร์เซลล์ตัวดูดตัวนั้นจะราคา 200 กว่าบาทเองนะครับ